คือว่า
นี่บรรยากาศ สิมัดข้าวตอนกลางคืน เป็กแล้วบ่เนี่ย <coughs> เป็กแล้ว เป็กแล้วบ่
โอ้ยยังไม่ได้เปกเลย
มาพี่น้องมัดข้าวกลางคืนมามัดข้าวกลางคืนนำกัน ขนาดกลางคืนยังฮ้อนได้นี่ ปะตัน อืม อ่ามัดโซ่พี่น้องเนี่ยนี่เบิ่งเนี่ยฮะ มัดโซ่มัดโซ่ คนเบิ่งหลายได้เนี่ย เขาจะมาเบิ่งมัดข้าวกลางคืน ว่าขนาดกลางคืนยังอากาศยังแบบร้อนๆพี่น้อง ภาษาแบบกลางเว้นเนาะพอออกออกก็บ่ได้จังแบบว่าอัน คือไผสิไหม้นี่ สอดลมพู้นแหล้ว นี่ ธรรมดาบ่เฒ่าตันนี่มืออาชีพเด้พี่น้อง
ธรรมดา
เออธรรมดา เสื้อก็บ่ห่ม แดดก็บ่ห่ม ฝนก็บ่ห่มถุงเฮานี่
ก็คือกับผมได้แล้วอันนี้
เออ
คนธรรมชาติ
แน่นอนขนาดนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมามัดเข่าพี่น้อง แบบว่าตอนช่วงไอ้กลางเว้นป๊อแบบช่วงบ่ายๆแดดออกแดดบ่ได้พี่น้องแบบว่าออกแบบแดดคือแบบว่าสิไหม้เนาะก็เลยแบบว่าสิพากันแบบว่า มามัดกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังได บรรยากาศมัดเข่ากลางคืน เบิ่งพี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อกลางคืนนี้มันเป็นจังได อ่าเป็นหยังมันคือฮ้อนแท้เฒ่าตัน
อืม
มันคือฮ้อนแท้มัดกลางคืนเราเป็นหยังนี่ กลางคืนจังเย็นนี่พี่น้องนี่
คือว่า
เป็นบรรยากาศ สิมัดข้าวตอนกลางคืน เป็กแล้วบ่เนี่ย <coughs> เป็กแล้ว เป็กแล้วบ่
โอ้ยยังไม่ได้เปกเลย เปกเชื่อว่า
<laughs> ป้อยังไม่ร้ายขนาด
เปกเปกเปกนี่
บรรยากาศมัดเข่าตอนกลางคืนพี่น้อง ช่วงไอ้ยามแมลงแบบว่ามันแบบว่ามันมัดบ่ได้ เอาก็สิมามัดตอนกลางคืนเนาะ
มันฮ้อนแดด
มันจะบ่ฮ้อนแดดพี่น้อง
กลางคืนมันก็มีแห้งได้
เอา พอ
อ่า
ให้เสาเถามัดโซลาร์เซลล์ก่อนพี่น้อง โซลาร์เซลล์เฮา มาพี่น้องมัดเข่ากลางคืนมามัดเข่ากลางคืนนำกัน ขนาดกลางคืนยังฮ้อนได้นี่ ปะตัน อืม อ่ามัดโซ่พี่น้องเนี่ยนี่เบิ่งเนี่ยฮะ มัดโซ่มัดโซ่ คนเบิ่งหลายได้เนี่ย เขาจะมาเบิ่งมัดเข่ากลางคืน ว่าขนาดกลางคืนยังอากาศยังแบบร้อนๆพี่น้อง ภาษาแบบกลางเว้นเนาะพอออกออกก็บ่ได้จังแบบว่าอัน คือไผสิไหม้นี่ สอดลมพู้นแหล้ว นี่ ธรรมดาบ่เฒ่าตันนี่มืออาชีพเด้พี่น้องเออ
ธรรมดา
เนอธรรมดา เสื้อก็บ่ห่มแดดก็บ่ห่ม ฝนก็บ่ห่มทงเฮานี่
ก็คือกับผมได้เลยนะอันนี้
เออ
คนธรรมชาติ
แน่นอนขนาดนี้
ธรรมดา โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยสิได้แล้วอืม ชีวิตสมัยชาวนาไปสิละ
ใช่ชาวนา
อืม
โอ
ไปสิล้ะ
ย
อืมมาสองคืน
มัดเข้ากลางคืน
ยาม อืมยามกลางเว้นมันแดดแห้งโพดนะอดบ่ได้มันแดดแห้งเติบพี่น้องเอ้ย
มันแดดเกินนะ
อืม ไป ฮะ
เสียดายแผ่นไอ้ไฟโซลาร์เซลล์แผ่นน้อยพุ่นเนาะอาจารย์
อืม อืมมันเลยบ่อยากจวดปานใดเนาะ
เออถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆนี่ป่ะ
เอา เอาแม่พี่น้องเฮา
จวดคักอยู่ดอก
หยังเกาะอันนี้
จังไดจังได้
โอ ยเนาะบาด
เห็นอยู่บ่อาจารย์
ไอ้เจจวดนะ
นี่มันก็อากาศก็ยังบ่ทัน
แม่พี่น้องมันเฮาเอา อืมนั่น
ยังบ่ทันน่ะนะ
อืม
เย็นเด้อนี่ยังร้อนยังร้อนอยู่ ดึกๆพุ่นแหล้วสิเย็นนี่เนาะ
เออ
อ๋อตัวจวดนี้นี่มัดเข้ากลางคืน บ่เคยมัดก็ได้มัดเท่านั้น
กลางเวทนี่บ่จักมาได้แล้วอดเอาแหล้ว ชีวิตชาวไร่ชาวนา บ้านเฮา นี่แหละเนาะ นะ
เว้นกันแดดแดดพี่น้อง
จวด
บ่เคยมัดจักเทื่อดอกกลางค่ำกลางคืนนี่ก็ได้ อื้อ เข้ากลางคืนมีมีมีแดดพี่น้องเอ้ยแดด แดดคักแดดแน่ คืนแต่ยามกลางเว้นนะ
กลางเวทมันไปแดดนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
แดดคักแดดแน่แดดเลยเหรอ แท้แดดว่า แดดจนแบบว่า
มากลางคืน
ออกจากอันห่มแป๊บเดียวก็สิไหม้ เออนี่ สิเข็ดนาเพื่อสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย มันง่ายๆเนาะชาวนา ชีวิตชาวนา บ่มีคำว่ารวยหรอกพี่น้องเอ้ยชาวนานี่ พอได้กิน ซื้อก็แพงพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็ได้ เอาแบบว่าบ่มีแบบว่า บ่มีงานที่มั่นคงเนาะ สิซื้อข้าวซื้อน้ำกินมัน บ่ได้พี่น้อง ถึงเวลาบ่มีเงินซื้อกินก็ได้แหล้ว กินข้าวกินน้ำก็ได้ โอ้ย มัดข้าวกลางคืนพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ย มันฮ้อนกลางเว้นน่ะ มันบ่ไหวก็ต้องมัดกลางคืน เขียดเขียดเขียดผู้ โอ้เขียดออกเลยพี่น้อง เขียดออกแล้ว เป็นจั่งใดมัดเข้ากลางคืนรู้สึกว่าไวขึ้นบ่
เออ ก็ใครเนี่ยตัวกลางเว้นนี่แหล้ว
ไกลกว่ากลางเว้นบ่
พี่น้องเออกลางเว้นมันบ่แดดแห้งเลยนะ
โอ้
หั่นน่ะ
ขนาดนี้ยังอยากเอาๆอยู่พี่น้อง
อืมหั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันมันฮ้อน
แล้วผู้ดึกๆผมสิเย็น
มันฮ้อนอืม อันนี้ ยังใครเนี่ยอยู่ได
ดึกมันสิเย็นพี่น้องเอ้ย
้ พี่น้องของบ้านเฮา ชาวไร่ชาวนานี่แหละ จวดจวด นะ
จวด
อืม จวดจวด
ก็จะไวขึ้นเนาะ
เออ
มันคืนเนาะ
เออ
<laughs> มันกลางคืนคือไวขึ้นเนาะ
อืมจวดจวดเนี่ย
เออ จะได้หลายเติบเนาะ พอให้เวียกกลางคืนมันบ่แดดมันก็ มันก็บ่บ่เมื่อยมือเมื่อยปานใดพี่น้อง มันแดดนี่มันเมื่อย เอามัดข้าวเกี่ยวข้าวคำแดดแดดบ่มีลมอะนะ แดดแท้แดดว่า แดดบ่มีลม อาจสิบรรยาย
เฮ้ย อ่ะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยตาไหนกันละ จำแห้งแท้
โอ้ย
บรรยากาศมัดข้าวกลางคืนพี่น้องนี่ โซลาร์เซลล์นำเลยนี่ โอ้ย มันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนก็เลยมัดกลางคืนเนาะ อู้แสงก็สิบ่ได้แล้วพี่น้องโซลาร์เซลล์มันแผงน้อยโพด มันแผงใหญ่เห็นคักเนาะ เอาขอตัวมัดข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย มันสิบ่แล้วได้นี่มาถ่ายคลิปเนาะ เอาพี่น้อง
เราจะบ่ตอบ
เอาแล้ว ขึ้นแล้วบาดนี้ โอ้ยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กับทีมงานเฮา ทีมงานมัดเข่าพี่น้องนี่ อู้ยกลางคืน หมอกลงแล้วพี่น้องหมอกลงแล้ว หมอกลงแล้วโหว้าตัวจะเปียกนี่ หมอกลงไว้อันนี้เนาะสตันเนาะ หมอกลงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตชาวนาเนาะ นี่ โอ้ย ลำบากแน่ชีวิตชาวนานี่มันแดดก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องตอนนี้เฮาก็ฮอดเถียงนาน้อยเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องไปหาขอตัวไปหาอาบน้ำก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม